อ่านสะกดคำสระเออมีกอสะกด กอเออกอเกิก ขอเออกอเขิก คอเออกอเคิก งอเออกอเงือก จอเออกอเจิก ชอเออกอเฉิก ชอเออกอเชิก ซอเออกอเซิก ดอเออกอเดิก ตอเออกอเติก ถอเออกอเถิก ทอเออกอเทิก นอเออกอเนิก บอเออกอเบิก ปอเออกอเปิก ผอเออกอเพิก ฝอเออกอเฟิก พอเออกอเพิก ฟอเออกอเฟิก มอเออกอเมิก ยอเออกอเยิก รอเออกอเริก ลอเออกอเลิก วอเออกอเวิก สอเออกอเสิก หอเออกอเหิก อเออกอเอิก